ทานช็อกโกแลตบาร์ 2 แท่งต่อวัน ลดเสี่ยงโรคหัวใจ ทานช็อกโกแลต 100 กรัมต่อวันช่วยลดความเสี่ยง 2 โรคร้ายได้แก่ โรคหัวใจได้ถึง 25% และลดโอกาสเสี่ยงจากการป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองแตกได้ถึง 23% ช็อกโกแลตไม่ใช่ขนมหวานไร้ประโยชน์ที่ทานได้ตามใจปากอีกต่อไป เมื่อมีผลวิจัยใหม่ล่าสุดกล่าวว่าทานช็อกโกแลตบาร์ 2 แท่งต่อวันอาจจะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดในสมองแตกได้ นักวิจัยเกี่ยวกับโรคหัวใจพบว่าการทานช็อกโกแลต 100 กรัมต่อวันจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดในสมองแตกได้ถึง 23% จากการเฝ้าดูพฤติกรรมการบริโภคของว่างของกลุ่มคนจำนวน 21,000 คนในระยะเวลา 12 ปี การศึกษาพบว่ากลุ่มที่บริโภคช็อกโกแลตในปริมาณที่มากกว่าจะดูอ่อนวัยกว่า น้ำหนักน้อยกว่า และมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวร่างกายมากกว่ากลุ่มที่ทานช็อกโกแลตน้อยกว่า นอกจากนี้พวกเขายังมีเอวที่เล็กกว่า ความดันโลหิตทำงานได้ดี ระบบการเผาผลาญประเภทโปรตีนทำงานได้ และยังลดความเสี่ยงจากโรคเบาหวานอีกด้วย ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าจะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามการทานช็อกโกแลตมากขึ้นย่อมส่งผลต่อแคลอรี่และพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นตาม ดังนั้นการไดเอทโดยการควบคุมไขมันและโปรตีน ก็สำคัญเช่นเดียวกับการจำกัดปริมาณโปรตีนและแอลกอฮอล์ ผลการศึกษาในครั้งนี้ระบุว่ามิลค์ช็อกโกแลตมีประโยชน์น้อยกว่าดาร์กช็อกโกแลตถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์อย่างเดียวกันและทานในความถี่ที่เท่าๆกันก็ตาม ศาสตราจารย์โฟมิน ประธานกลุ่มยาเพื่อผู้สูงอายุแห่งมหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีนกล่าวว่า จากหลักฐานที่เก็บสำรวจมากล่าวได้ว่า กลุ่มที่ทานช็อกโกแลตในปริมาณที่บ่อยกว่า จะสัมพันธ์กับกลุ่มที่มีความเสี่ยงในโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจน้อยกว่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เพียงจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากโรคหัวใจเท่านั้น แต่ยังได้รับแคลเซียมและกรดไขมันต่างๆ จากส่วนผสมอย่างนมเข้ามาด้วย ซึ่งจะนำไปขยายผลทางการศึกษาต่อไป ทั้งนี้ยังไม่มีผลการศึกษาในกลุ่มผู้บริโภคช็อกโกแลตในปริมาณกลางๆ ไม่มากไม่น้อย ว่าจะมีผลอย่างไรต่อสุขภาพ